เอาละเนี่ยฮะสวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยเลยนะครับอยู่กับผมนาย Rivth ยี่สิบแปด นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเรามารีวิวเซิร์ฟเวอร์ Minecraft ที่มีชื่อว่า LoveAnime นะครับซึ่ง part นี้เนี่ยนะฮะเราก็ไม่ได้มารีวิวอย่างเดียวนะเราจะมาสร้างบ้านด้วยแล้วก็หาวิธีเอ้ยโชว์วิธีการหาเงินสำหรับเซิร์ฟเวอร์ LoveAnime นะครับหลายๆท่านอาจจะงงว่าหาเงินยังไงไหมแซดไอ Rivth ยังไม่สอนหาเงินเลยนะครับก็ part นี้เนี่ยนะครับเราจะมาสอนหาเงินครับตอนแรกแอดมินบอกว่าให้ทำ quest God of Water ซึ่งแม่งแบบเฮียยากไปไหนวะนะครับผมลองทำดูแล้วแม่งยากสัสๆเลยนะก็เอาเป็นว่าเราไม่สอนดีกว่านะครับโอเคผมเรา part นี้เนี่ยนะครับแล้วก็จะมาอ่านแนะนำเซิร์ฟเวอร์แล้วก็อ่าพาไปสร้างบงสร้างบ้านแล้วก็วิธีหาเงินนิดนึงแล้วกันนะครับอันนี้เป็นอะไรวะเนี่ยกฎของเซิร์ฟเวอร์ซึ่งโอ้โหมากมายก็ไม่อ่านนะครับแต่ว่าคนอื่นที่เข้ามาใหม่เนี่ยควรอ่านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงโปรหรือมึงใส่ของมาเมื่อกี้รู้สึกว่าจะใส่ของนะเพราะว่าอ่ารู้สึกว่าจะโหดเหลือเกินเนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นอ่าตารางแบบว่าเป็นยศอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นนะนักฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรอย่างงี้แต่ว่าใช้เงินเยอะนะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าผมมีเงินเท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสี่ บาททุยส้นตีนมากนะผมหืมหยาบคายสัสๆเนี่ยสถุนจริงๆเนี่ยโอเคผมก็มันแพงไงนะหนึ่งแสนสองแสนห้าสามล้านสิบล้านกูจะเอาเงินจากไหนแม่งเอ้ยนะครับเห็นนะ ไอเทพเจ้าแห่งสายน้ำนะครับ God of Water เนี่ยซึ่งอ่า quest มันทำยากนะครับแล้วก็ใครมาขี่อะไรตรงนี้วะเนี่ย ไม่ใช่เรื่องมันมึงขี่ซอมบี้ตัวเล็กนิดเดียวเนี่ยฮะอ๋อสรุปพี่คุ้งสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ What the fuck ผู้สวัสดีนี่ออกไปแล้วเหรอเฮ้ยขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้าจุดสี่แปด นะครับก็หนึ่งทุ่มสี่สิบแปดนาทีแล้วนะฮะก็คนยังอยู่ถือว่าเยอะนะนะครับใช้ได้อยู่เลยนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับนะผมโอเคตรงนี้จะเป็นอาบแจกของฟรีแล้วก็บวกที่ enchant ด้วยนะครับซึ่งผม enchant ของไปแล้วนะฮะเห็นไหมนะครับตั้งแต่ part ที่แล้วแหละไม่ได้เข้ามาเลยนะฮะโอเคผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวมึงวิ่งมาไปไหนวะไอ้ไคโตะไอ้บ้าเอ้ยนะครับโอเคผมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะเอาชุดเกราะมาเย่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไป enchant ของกันนะฮะ อันนี้เป็นกระจกกระจกอะไรวะเนี่ย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยเตรียมไม้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราเดินมาอีกรอบหนึ่งแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวผมเอาของเลยนะครับแต่ว่าขอขึ้นไป enchant ของก่อนแล้วกันนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ ถ้ากูไม่มี lapis นี่กูจะเอาตรงไหนวะเนี่ย ชิบหายแล้วครับท่านผู้ชมครับผมไม่มี lapis oh my god ไม่มี lapis แล้วทำอย่างไรทำใจดิครับโอเคผมเดี๋ยวเราจะไปเอาของฟรีกันนะฮะซึ่งอ่าเราจะเอาไม้ไปนะครับพานี้เนี่ยนะครับเราจะไปทำฟงทำฟาร์มด้วยนะครับซึ่งเมล็ดฟาร์มอยู่นี่อ่าเมลอนมา เอา pumpkin เมลอนเอาข้าวเนี่ยเอามาเยอะๆเลยนะฮะจะได้มาปลูกคงปลูกขายได้นะครับแล้วก็อะไรวะเป็นไม้อ่ะ ไม้อ่ะไม้ดำสักนี่ด้วยกันนะครับแล้วก็เอานี้เก็บไปนะฮะไม้ดำอ่ะสักนี่ด้วยกันพอละ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอใส่ชุดก่อนแล้วกันนะครับเรียบร้อยโอ้โหดูดีมีระดับเลยครับชุดเพชรเนี่ยเพชรกันนญาติเนี่ยผมทุยไม่ใช่อย่าหยาบคายมากมายครับผมมันไม่ดีต่อสุขภาพนะจะทำให้ตายไวนะคนหมั่นไส้เอาเนี่ย แล้วก็นี่ เอาอะไรดีวะ เอาไม้นี่มาแล้วกันนะครับเอาไม้ oak wood เย่ แจกของฟรีเรียบร้อยนะครับผมซึ่งเนี่ยผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปรับ protect ฟรีก่อนนะฮะ แล้วก็ไอ้ดาบไอ้ดาบโง่ดักดานนี่กูทิ้งไปเลยแล้วกันนะฮะเอานี่ดีกว่า spider eye นะครับจริงๆเอาไปขายได้นะแต่ว่าขี้เกียจไป shop ด้วยนะครับแต่ว่ายังไงเราก็ต้องไปอยู่แล้วป่าวะนะครับว้าไปทำ quest นี่แค่ว้าไปทำ quest นี่ก็ต้องเสียสามแสนแล้วคิดดูดิแพงไปไหนวะนะครับโอเคผมระบบเซิร์ฟเอ้ยระบบเติมเงินเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับไม่มีเติมเงินนะ ก่อนดิโอ้โหเนี่ยให้เพชรด้วยสุดยอดโอ้โห What the fuck ไปเอามาจากไหนวะเนี่ยโอ้โหเพชรเยอะจัดเลยนี่เอาเนี่ยที่สลูปี้คุงนี่เขาให้เพชรมาผมผมมานะโอ้โหแม่แม่งให้เยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเนี่ยฮะผมโอเคผมเดี๋ยวเราจะเดินตกไปเพื่อหาที่สร้างบ้านนะครับ เฮ้ยตรงนี้สร้างได้ป่าวะ อ่าตรงนี้รู้สึกว่าไม่ดีไม่เอาไม่เอาเนี่ยฮะ เอาแล้วระหว่างทางนะแล้วก็เจอคนเนี่ยผม hello แล้วไปฆ่าเขาทำไมอย่าไปอย่าไปฆ่าเขา hello กูใส่โล่เขาอย่าไปฆ่าเขาเว้ยใจเย็นๆโอ้โหมันไปฆ่าเขาอีกเขาก็ต้องวิ่งหนีตาย <laughs> ลงน้ำเลยนะครับเรามาดีเดี๋ยวเดี๋ยวเขาอย่าเพิ่งตีผมนะฮะรู้สึกว่าจะอ่านนิ่งไปแล้วนะฮะอย่าตีผมผมมาดีผมมาดี จะไปฆ่ากันทำไมไอ้สโลบี้คงไอ้บ้าเอ้ยไม่ไปฆ่าเขาอีกโอ้ my god เนี่ยช่างมันเถิดนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราจะไป หาที่ที่เราจะสร้างบ้านกันหาไม่เจอสักทีว่ะหาไม่นมนานนะฮะโอเคผมเจอกันครับ ท่านผู้ชมครับการ ที พี เอ นะจะเสียตังค์ครั้งละ หนึ่งพัน นะผมเพิ่งรู้ด้วยโอ้โหเมื่อกี้นี่กูเดินตกนี่กูตายห่าเลยแม่งเอ้ยโถ่เลือดชุดเกราะเพชรตกไปตายตก ไม่อยากจะพูดมากมายอะไรมากมายแม่ง คือกูจะกลับไปหน่อย no creeper ระเบิดจะไม่เป็นไรนะแต่ว่าแค่ตกไปตรงนั้นตายห่าโอ้โหแม่งเอ้ย เดี๋ยวปลอมหรออะไรวะเนี่ย คืออะไรปลอมมันตัวปลอม ว้าเหนื่อยใจจริงตัวปงตัวปลอมเขาอาจจะไม่พูดถึงผมก็ได้ในช่างเถอะนะครับโอเคผมหาที่สร้างบ้านต่อดีกว่านะฮะกว่านะครับโอเคเจอกันครับเฮ้ยเจอลูกเป็ดน่ารักขู่โคตรน่ารักเลยเนี่ยเท่สัตว์เลยใครสร้างวะเนี่ยใช้ได้ใช้ได้เนี่ยผมโอเค แม่งเลยขู่มีเป็ดด้วยนะฮะผมโอเคผมก็กูหาที่สร้างบ้านไม่เจอสักทีวะเนี่ยโอเคโอ้ god what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวกูสร้างกลางน้ำแม่งเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวได้กลางน้ำเดี๋ยวเจอกันนะครับโอเคผมขอตัดก่อนทีนี้เดี๋ยวเจองานใหญ่แน่นะฮะ เอาเลยท่านผู้ชมครับเราจะสร้างบ้านตามแบบสไตล์คลาสสิกของ Minecraft เลยนะครับเราจะสร้างตรงนี้เว้ยเราจะไม่เอาบ้านแบบแบบนี้แบบนู้นแบบนี้เราไม่เอานี่ครับเราจะเอาบ้านอย่างนี้เอ้ยไม่รู้ว่าผิดกฎป่ะนะสร้างบ้านลอยฟ้าอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับโอเคผมเราจะอ่าเริ่มขุดทางเดินนะสร้างบ้านตรงนี้แหละนะครับโอเคผมแล้วก็จะมาสร้างบ้านกันเลยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างไม่ได้โอ้ my god กูจะเอาแบบ Minecraft คลาสสิกทำไมสร้างไม่ได้โอ้ my god โถ่แม่งมีโพอยู่นี่ไอ้บ้าเอ้ยแม่งจะวางทำไมตรงนี้วะมึงวางแล้วมึงก็ไม่สร้าง what the fuck อดเลยกูโอ้ my god เสียดายจุงเนสเดี๋ยวเราจะไปหาที่ที่ต่อไปที่เราจะสร้างบ้านแล้วกันนะครับโอเคตัดก่อนตัดหลาย part แล้วนะโอ้โหบ้านใครวะเนี่ยหรูสัตว์เลยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราจะเดินอ้อมไปแล้วกันเนาะ เอาเลยท่านผู้ชมครับทางจุดจุดนี้สุดยอดเลยนะเดี๋ยวเราจะวาง protect ไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะวางไปนะครับแล้วก็อาจจะสร้างบ้านตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ พี เอส นะครับ at อ่าสลูบี้คุงนะฮะลองลองขุดดูลองขุดลองขุดนะฮะแล้วก็จะ set home ไว้ด้วยนะครับเมื่อเราเจอบ้านแล้วใช่ไหมก็ set home ไว้นะฮะขุดได้แล้ว สร้างบ้านกันนะฮะซึ่งอ่าเราจะนับไปนะสิบบล็อกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบถ้าเกิดออกเขตนี้ไปก็คือไม่ใช่บ้านเราแล้วนะครับเห็นไหมนะครับจะเป็นสิบคูณสิบอย่างนี้นะฮะตรงนี้โอเคนะครับผมก็อ่าตรงนี้เดี๋ยว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าตรงนี้เนี่ยก็คือออกเขตแล้วแล้วนะฮะ ซึ่งอ่าเราก็จะขุดไปเรื่อยๆนะครับโอเคขุดไป นะครับอ่าตรงนี้นะฮะ เราแบ่งเขตไว้ก่อนเลยนะครับซึ่งการแบ่งเขตเนี่ยมันจะง่ายที่สุดนะฮะเดี๋ยวผมขอแบ่งเขตก่อนแล้วกันนะครับผมจะตัดไปเรื่อยๆนะคลิปจะได้ไม่นานเกินไปนะครับ จริงๆกูว่าถ่ายไปด้วยดีกว่ารู้สึกว่าแม่งจะสั้นเลยเกินถอยบ้าเลยนะครับ spawn มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะก็ part นี้เนี่ยจริงๆก็จะมาหางงหาเงินแล้วก็สร้างบ้านให้ดูด้วยเลยแล้วกันเนาะนะครับผมซึ่งกูทำกล่องเก็บของไม่ดีกว่าเลยวะเนี่ยผมขอทำกล่องเก็บของก่อนแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเอาวางนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็นี่ไปเลยนะฮะ วาง crafting table ไว้ตรงอ่าตรงตรงนี้นะฮะแล้วก็จะวางอ่ากล่องนะครับ อ่าไว้ตรงไหนดีวะ เอามาเยอะเลยนะฮะสักนี่นะครับแล้วก็โยนไปนะครับไม่มีค่าคือไม้มันหาง่ายครับจริงๆไม่ต้องตัดก็ได้นะแต่คนส่วนใหญ่มันจะตัดกันดิไม่รู้จะตัดทำไมนะครับเอามาสองอันพอนะฮะแล้วก็วางไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บของเก็บของได้นะครับเก็บมงเก็บไม้เก็บพวกพืชพันธุ์ต่างๆครับเมล็ดพงเมล็ดพันธุ์อะไรอย่างนี้ก็เก็บไว้นะครับซึ่งเพชรนี่กูไม่เก็บเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนโดนะฮะโอเคผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะขุดที่รอบๆตรงนี้นะฮะแล้วก็เก็บหินไปด้วยนะครับซึ่งหินนี้รู้สึกว่าจะมีแจกป่าวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคผมก็ขุดไปเรื่อยๆเอ้ย ผมมันไม่ได้ enchant ของอันนี้เลยว่ะกำแม่งรู้สึกว่าจะมี quest แบบว่าพวกคงพวกขุดด้วยนะฮะแต่ว่าผมยังไม่ได้ขุดกำโทษนะครับหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบออกเขตฝึบเรียบร้อยเข้าเขตเข้าเขตเข้าเขตตรงนี้นะฮะมีวางไปนะฮะแล้วก็เอาขุดไปอย่างนี้นะครับ รอบๆเลยนะฮะ นับไปอีกสิบบล็อกเหมือนเช่นเคยนะครับแล้วแล้วใครมาด้วยวันเนี้ย Ender Gamer จะไปเอาเข้ามาทำไม โอ้โหนี่รู้สึกว่าจะโหดด้วยนะแต่ว่าเอามาเถอะนะครับ นะครับสองสามอุ้ย ดาบล่องหนโอ้โหซอมบี้ sword แป้งแป้งนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดหกเท่าไหร่วะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเนี่ยซึ่ง part นี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาสร้างบ้านแบบจริงๆจังๆนะแต่ว่าคือเราเนี่ยนะฮะ คือคือไอ้สลูปี้ตัวตีแม่งเลยนี่โหมีปืนด้วยเนี่ย มึงโหดไปไหนครับผมก็คือ part นี้เนี่ยนะครับแล้วก็จะมาหาเงินด้วยแล้วก็สร้างบ้านนะครับซึ่งบ้านเราเนี่ยไม่ได้จะใหญ่อะไรมากมายนะครับขอแค่แบบว่ามีที่เก็บของเก็บของก็พอแล้วนะฮะ ซึ่งนาทีพีมาทำไมแวนะฮะ วางหญ้าวางหญ้ามีหญ้าไหมนะฮะมีหญ้าไหมนะครับแล้วก็จะขุดตรงนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะวางหญ้ามีหญ้าไหมเนี่ยหรือว่าเราต้องซื้อยงซื้อหญ้าวะนะครับแล้วก็ไม่สนใจนะฮะ อุ้ยโพแตงแตงนี่ครับลืมเอามาไปเอาไปเอานะครับอย่าลืม set home ด้วยนะฮะ set home set home จะบอกเขายังไงดีวะช่างมันเถอะนะครับแล้วก็ใช้เขาเลยเนี่ยสบายเลยเนี่ย <laughs> เออเนี่ยพี่ชายเขาอีกเยอะนะครับไม่เป็นไรครับผมเราคนกันเองอยู่แล้วนะฮะ อันนี้เราออกเขตแล้วนี่วะ สตีผมทำไมโอ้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  my god โอ้ god เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมล่ะซาบอเอาบอโอ้เก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะก็อ่ามันเกินเขตผมครับใจเย็นๆนะฮะก็เท่านี้พอนะครับ อู้แตงแตงแตงเอออันนี้ไว้ไว้หายงหายาได้นี่หว่ามีสลิงท็อตด้วยขอบคุณครับนะฮะก็คือรู้สึกว่าจะเป็นเทพทูหรือเปล่าไม่เทพทูก็แอดมินนะสักคนหนึ่งอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ขุดตรงนี้ออกไปเลยนะฮะ หน้าดินที่มันไม่จำเป็นแล้วก็ขุดไปนะครับ ใช้ได้เขาคงงงกูไปหาของจากไหนมีแต่คนให้ใจดีทั้งนั้นเลยนะฮะ โอเคนะครับก็ขุดนี้ไปด้วยนะฮะซึ่งไงพวกนี้มันก็ไม่ใช่โพทง protect หรืออะไรเลยนะครับมันไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะ โอเคผมแล้วก็จะขุดหินตรงนี้ไปเรื่อยๆนะหินบีโอ้โหแล้วกองเยอะใส่กล่องไว้นะครับให้เขาใส่กล่องไว้นะฮะเราตัดไปเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆแล้วก็จะวางนี่ไว้นะฮะ โอ้โหพอกูเจ้านี้แม่งหยิบไปเลยนะฮะ ก็จะวางตรงนี้นะครับใส่ไปเรียบร้อยเย่ นะฮะใส่ไปให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเป็น protect นะฮะผมเป็นเจ้าของ protect นะครับสำหรับใครที่อยากมาก็ไม่ต้องมานะกูไม่ให้มานะ <laughs> เออจะมาสร้างบ้านใกล้ๆก็ได้นะผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะแต่ว่าขออย่าแบบสร้างบ้านที่เหี้ยแบบเอาดีๆหน่อยอ่ะเนี่ยแบบให้มันพอดูได้นะครับ ไม่ใช่แบบมึงมาสร้างบ้านกระตรงกระต๊อบอะไรเล็กๆไม่เอาแต่ว่าเล็กๆแบบเน่าๆด้วยนะครับไม่เอาเลยเนี่ยอย่างนั้นไม่ดีไม่ดีอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาเนี่ย อ่ารอบๆนี้ผมจะเป็นไอ้นี่แล้วกันนะฮะเป็นหินแล้วกันนะเพราะจะเป็นเหมือนรั้วด้วยนะครับ อ่าตรงนี้วางหินไปนะครับวางไปนะฮะ ใครจะดีขอปลาหน่อยกูใจร้ายมีอะไรป่ะเออนะครับโอเคนะฮะก็เดี๋ยวเราจะขุดตรงนี้ออกนะครับ จริงๆก็อยากให้เขาช่วยด้วยนะแต่ว่าเกรงใจเขานะครับแล้วก็มีแค่สองคนก็พอแล้วนะฮะ จัดไปนะฮะขุดไปเรื่อยๆนะขุดหินบีไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็นำมาวางตรงนี้เนี่ยเป็นร่องๆไปนะครับ ใช้ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดผมมี lapis นี่ผมเอาไปอาตีบวก enchant แล้วนะ enchant คง enchant ขอให้มันแบบดีๆขึ้นเนี่ยเพราะว่าผมไม่มีตังค์ซื้อแล้วก็ขี้เกียจทำ quest ด้วยนั่นคือประเด็นนะฮะ แล้วก็มาหาเงินกันอย่างนี้แหละเนาะนะครับโอเคนะตรงนี้ก็จะวางอ่า cobblestone ไปเรื่อยๆนะครับให้มันเป็นแบบรอบๆเลยนะฮะ โอเคใช้ได้นะครับแล้วก็จะวางไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราออกนี้ไปก็จะคือมันมันจะเป็นนอกเขตเราแล้วนะฮะอัดอยู่ปะครับ อัดอัดอัดครับผมอัดโทดำทุยไม่ใช่คนละคนละคนละอัดเลยนะฮะ อืมกูเล่นมุกอะไรของกูเนี่ยขำหน่อยเฮ้ยขำหน่อยเซ่นะครับอัดผมก็อัดนะโอเคเนี่ย โอเคครับผมผมก็อัดนะครับสลูบี้เขาก็อัดนะโอเคผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอจัดการตรงนี้ก่อนนะฮะเอาหญ้าออกครับผมนะแล้วก็อ่าเดี๋ยวเราจะวางเป็นหินนะฮะ cobblestone นะครับซึ่งเรามีโฮล ซี อี เอ นะครับไม่บอกนะฮะทำไมไม่บอกผมก็บอกอยู่นี่ไงนะครับก็เป็นคนใจดีด้วยนะใช้ได้ใช้ได้นะครับถือว่าเป็นคนใจดีอยู่นะฮะแล้วก็ โอ้โหเดี๋ยวนะใครวะเนี่ยแอดมินนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะเดี๋ยวเราขุดขุดแร่ถ่านกันเผื่อว่าจะไปเผาทงเผาเผาถ่านได้นะจริงๆใช้ไม้ก็ได้นะนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใช้ถ่านจะไวกว่าหรือเปล่าทำไมช่วงนี้กูพูดติดๆขัดๆวะมันก็ดึกแล้วนะมันไม่ดึกมากหรอกสองทุ่มนะฮะแต่ว่าอาลิ้นผมเนี่ยก็ช้าแล้วนะฮะเหมือนคนเมาเลยนี่ฮะเมารักเมารักไม่ใช่นะฮะโอเคผมขุดถ่านไปเรื่อยๆนะครับถ่านจริงๆการลงเหมืองเนี่ยคือถ่านมันเป็นอะไรที่เราเจอเยอะมากเว้ยท่านผู้ชมครับนะฮะถ่านเนี่ยนะฮะก็คือมันหาง่ายด้วยนะครับแล้วก็มันจะล้นเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้วนะฮะล้นโลกโลก พี วี พี เลยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวล้นโลก Survivor ดิมันจะล้นโลก พี วี พี ได้ไงเนี่ยครับมันไม่เกี่ยวกันเวลาเราเล่น Survivor ใช่ไหมส่วนใหญ่เราก็จะเจออ่าแต่ถ่านแล้วก็ ถ่านแล้วก็แบบว่าถ่านแล้วก็ iron นะครับส่วนใหญ่เราเจออย่างนี้นะครับแล้วก็ลงลึกไปหน่อยเนี่ยก็จะเจอทองนะทองแล้วก็อะไรวะ ทองแล้วก็เป็น lapis บ้าง redstone บ้างแล้วก็เพชรนะครับถ้าเกิด rare ๆหน่อยก็จะเจอเพชรนะครับ ก็เพชรนี่ถือว่าคุ้มนะแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะอยู่ชั้นลึกมากๆนะครับ ซึ่งไอ้ทฤษฎีการเจอเพชรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรให้มากมายเนี่ยก็รู้ประมาณนี้นะครับรู้แค่บางอย่างเท่านั้นเองเนี่ยผมเล่น Minecraft มาเนี่ยผมไม่ได้รู้ทุกอย่างนะเว้ยคือกูก็เล่นไปมั่วๆซั่วๆเอามันอย่างเดียวครับ เอามันแบบเล่นเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์นะฮะเซิร์ฟเวอร์เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะจริงๆนะครับ โอเคผมตรงนี้มึงจะปะทำมะเขือเทศอะไรวะ แล้วมันมายิงอะไรไม่ใช่สงครามในบ้าเอ้ย มายิงกันอะไรตรงนี้วะเนี่ย แม่งแล้วดูเดี๋ยวดูมันมาปาหิมงหิมะใส่กันในบ้า อย่ายิงกันอย่ายิงกันอย่ายิงกันจะทำจะสร้างบ่งสร้างบ้านนี่แม่ป่วนกันเลยเนี่ยเอาแล้วเนี่ยก็มีคนเนี่ยคุณวีวีแล้วก็ใครสักคนเนี่ยเขาให้นี่ที่ขุดผมมาครับอีเตอร์อะไรสักอย่างผมไม่รู้แหละแต่ว่าขุดไวเนี่ยฮะโอ้โหขุดเป็นอย่างนี้เลยเหรอวะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้สลิงทอนที่ผมก็ต้องการเหมือนกันนะเพราะว่าอ่าผมเนี่ยนะครับจะเอาหินพวกนี้ไปวางที่แบบมันแบบเป็นรอยๆอย่างเงี้ยเห็นไหมมันสามารถนำมาแก้มันดูดีได้นะครับดูดีแล้วบอกด้วยไม่ใช่คนละรายการอะไรยี่นั่นของอ่าไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะนะครับผมโอเคผมอุ้ยเจอทานขุดถ่านก้อนขุดถ่านก้อนให้เรียบร้อยนะครับถ่านมันก็มีค่าไว้เผาเผาเนื้อมงเนื้อหมูได้แต่จริงๆเนื้อหมูจะเผาทำไมวะ นะครับอ๋อเอาไว้เผาแร่ครับผมดีกว่าใช้ใช้มงใช้ไม้นะเพราะว่าใช้ถ่านนี่น่าจะคุ้มกว่านะแล้วก็ได้เยอะกว่าด้วยนะฮะ นะครับโอเค แต่จริงๆเราไม่ต้องขุดธงขุดถ่านก็ได้นะแต่ว่าผมจะขุดอะมีอะไรปะล่ะมวยได้มวยได้นะครับโอเคเราปิดให้เรียบร้อยนี่มึงจะขังกูหรือไงนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะวางหินไปนะฮะ เพราะว่าเรายังไม่มีโครงการจะลงเหมืองนะฮะจริงๆวิธีการหาเงินเนี่ยนะครับเราไม่ต้องมาอุ้ยอุ้ยเพชรเพชรโอ้สุดยอดเอเดอร์เกมเมอร์โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับซึ่งอ่าจริงๆการหาเงินเนี่ยครับเราจะลงมงลงเหมืองก็ได้นะไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะฮะและใครเขาให้โอ้โหเพชรเพชรจริงๆเรามีเยอะแล้วนะนะครับโอเคผมแล้วก็ขุดให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ ซึ่งมันก็ยังมาปวดใครมันปวดมา เดี๋ยวยิงแม่งเลยนะครับโอเคผมเราจะขุดไปเรื่อยๆนะฮะ อืมเอาบ่อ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 นะฮะ แม่งซ่าเหลือเกินเนี่ยเฮ้ยเจอ hopper ด้วยนะครับซึ่ง hopper เนี่ยเอาไว้ทำอะไรดี เราไม่รู้นะไว้อนาคตแล้วก็คลิปหน้าแล้วกันว่าจะมีอะไรขึ้นมานะฮะ โอ้โหแล้วนี่ด้วย อืมใช้ได้เอาไว้เชียร์นะครับเชียร์ก็คือการแบบว่าเวลาเรามีกำลังใจหรือว่าเราแข่งอะไรก็ต้องมีเชียร์นะทุยคนละเชียร์อะไรบ้างกูเล่นมุกอะไรของกูอีกแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะวางหญ้าไปก็คือเสร็จสมบูรณ์เลยนะฮะ แล้วก็จะสร้างบ้านเล็กๆพอไม่ต้องใหญ่อะไรมากมายนะฮะ นี่ของฟรีเหรอวะโคตรที่หายสับสนรู้สึกว่าจะเป็นของทำ quest นะฮะซึ่งใช้คุ้มนะ ซึ่งใครที่ขยันทำ quest แล้วก็ว่างๆก็สามารถมาทำ quest ได้แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจนะแต่ว่าชอบสร้างบงสร้างบ้านบ้างอะไรบ้างนะฮะก็ผมมาสร้างบ้านให้ดูแล้วกันเนาะนะครับโอเคผมเราได้เหล็กมาแล้วใช่ไหมอ่าเหล็กไปไหนวะ เหล็กอยู่ไหนวะ จริงๆแอดมินก็ให้เงินผมมาเยอะนะผมจะซื้อเหล็กเองก็ได้นะครับผมนะแต่ว่าอ่ากูขอของฟรีดีกว่าชอบเลยของฟรีเนี่ย โอเคผมเดี๋ยวเดี๋ยวขูดให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับระวังให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ เหล็กไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาไปซื้อก่อน อีอี เดี๋ยวลงครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมขอตัดก่อนแล้วกันผมไป spawn แล้วก็ไปเจอที่ไอไปเจอกันที่บ้านอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะเอาเลยนะฮะแล้วก็มาถึง shop แล้วด้วยนะฮะก็ฝาก channel นะผมด้วยเนอร์สลูบี้แคสติ้ง ที เอช นะครับผมก็มีคำว่า ที เอช ตามหลังด้วยคุณๆนะครับผมโอเคผม protect เนี่ยเราไม่ต้องสนใจหรือว่าเราจะเปลี่ยน protect ดีวะ อ่าผมซื้อดีกว่าเพราะว่าผมมีเงินตั้งล้านหนึ่งอ่ะอ่าเป็นนี่ก็พอนะฮะเท่าไหร่เท่าไหร่วะยี่สิบคูณยี่สิบนี่ก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าเราจะสร้างบ้านสิบคูณสิบอีกก่อนนะครับภายในอนาคตเนี่ยค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็เราจะมาซื้ออะไรใช่ปะ เราจะมาซื้อเหล็กนะฮะอันนี้หกพันเลยนะ หกพันเลยเหรออันนี้หมื่นสองไอ้พันสองเองเหรอ ซื้อพันสองใช่ไหมซื้อมาดิครับหกสิบสี่อันเท่าไหร่วะหกสิบสี่อันห้าหมื่นเลยล่ะอู้แพงอยู่นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรเราคุ้มอยู่แล้วนะเรารวยนะฮะแล้วก็จะ craft นี่ไปครับนี่เอาที่มานะฮะ อ่าสักกี่อันดีวะไม่ต้องให้เยอะมากมายครับผมเอาสัก อ่าเท่าไหร่ดีอะนี่เลยกันนะครับจะเอาไปตักลงตักน้ำได้พอแล้วนะครับสี่อันพอสามอันเท่าไหร่วะเนี่ยสี่อันนะครับโอเคผมเดี๋ยวเราจะไปตักน้ำก่อนแล้วกันแล้วเราจะขึ้นมาด้านบนนะฮะเพราะว่าเราจะอ่าไม่เป็นไรงับนะฮะขอบคุณมากนะครับเราจะไปอ่าอะไรวะทำฟงทำฟาร์มกันให้เรียบร้อยนะเพราะว่า part นี้เนี่ยเราจะมาทำฟาร์มแน่นอนครับ เทคนิคการอ่าอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการสร้างฟาร์มแล้วก็จะเอาทำน้ำแบบอัตโนมัติแบบว่าน้ำแบบ unlimited ครับแบบว่าไม่มีวันหมดนะครับทำไม่ยากครับผมนะฮะแล้วก็สามารถทำอย่างนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะใครที่แบบรู้แล้วแบบเอ้ยพี่กูรู้แล้วไอ้ริวกูรู้แล้วมึงไม่ต้องสอนกูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็กูรู้ครับว่ามึงรู้แล้วนะว่าแต่ว่ากูคือกูจะสอนคนที่มันไม่รู้เว้ยท่านผู้ชมครับนะฮะก็เทคนิคการวางก็ไม่ยากครับผมก็วางอย่างนี้นะฮะขุดสลิงท็อตไปนะฮะ วางไปโอ้โหมันจะขุดลึกอะไรไปไหนวะเนี่ยแม่งเอ้ยนะครับใส่ไปอย่างนี้ครับก็วางอีกด้านหนึ่งนะฮะน้ำมันก็จะหยุดนิ่งซึ่งกูค้างอะไรวะเนี่ยช่างมันเถอะเนี่ยเรียบร้อยครับแล้วก็จะตักน้ำได้เรื่อยๆนะฮะ ซึ่งอ่ะบ้านเราก็จะทำเป็นเล็กๆนะครับตรงนี้พอนะซึ่งเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนแล้วกันนะครับตรงนี้เก็บไปให้เรียบร้อยนะครับหินโพอะไรเนี่ยเก็บไว้นะครับแล้วก็จะสร้างบ้านตรงนี้นะครับ อ่าเอาเนื้อขาวดีป่ะ เนื้อขาวนี่โดนโดโดนโดไปหมดแล้วอ๋ออยู่นี่โถ่เอ้ยนึกว่าโดนโดนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับ บ้านเราจะไว้ตรงไหนดีวะ นี่ก่อนนะเอ้ยจริงๆท่านผู้ชมครับเราต้องทำฟาร์มก่อนเว้ยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้มา craft อย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการทำเคียวนะเคียวหวยนั่นเองนะฮะนี่เอาผมเอาแบบเพชรเลยนะครับ จริงๆมันก็มีแจกนะแต่ว่าผมขี้เกียจครับแล้วก็เอาน้ำมาอันหนึ่งแล้วกันถังน้ำมานะฮะถังน้ำอันหนึ่งก็จะโยนไม้ทำไมวะเนี่ยช่างเถอะแล้วใครเขามาแจกโอ้โหแจกโยนแจกอะไรวะเนี่ยรวยมาจากไหนวะเนี่ยนะครับ อ่า หนึ่งสองสามสี่นะครับก็ตรงนี้ ใช้ได้นะครับซึ่งทำไมผมถึงทำอย่างนี้นะฮะเพราะว่าการที่ต้นพวกต้นข้าวหรือต้นอะไรมันเจริญเติบโตได้เนี่ยต้องใช้อ่ะ นี่สี่บล็อกนะครับซึ่งถ้าเกิดเราไม่ใช้น้ำเลยเนี่ยเวลาปลูกแล้วมันจะตายนะฮะนี่อย่างนี้มีคนให้ด้วยขอบคุณครับแต่ว่าคือเราเรามีของแล้วดิเอานี้ทิ้งไปแล้วกันนะฮะ เราจะได้ไม่เสียน้ำใจนะครับผมซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีน้ำเนี่ยเราปลูกยังไงมันก็ไม่โตนะฮะ นี่แต่ถ้าเกิดมีน้ำเนี่ยไอ้พื้นตรงนี้มันจะเป็นแบบ แบบเหมือนพื้นดินแฉะๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะนะครับ อ่าตรงไหนวะเดี๋ยวรอมันแฉะก่อนแล้วกันนะฮะซึ่งมันค้างวะนี่นี่เป็นอย่างนี้ครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็เวลาเราปลูกข้าวเนี่ยมันก็สามารถขึ้นได้นะซึ่งผมมี มีกระดูกผมเอาไปไว้ไหนหรอวะ รู้สึกว่าจะอยู่ในคลังนะฮะผมซึ่งระยะการที่มันจะเป็นพื้นเปียกๆอย่างนี้ได้เนี่ยก็คือรัศมีมันคือสี่บล็อกนะครับซึ่งมันจะยิงหาพ้องเหรอครับ มันจะยิงทำไมรู้ว่ารวยโหยพวกเทพทูเดี๋ยวตบแม่งเรียงตัวเลยไอ้พวกเทพทูนี่แม่ง what the fuck เนี่ยซึ่งเรามีคนที่แบบช่วยแล้วด้วยนะฮะก็คือ Sluby Casting ที เอช นั่นเองเนี่ยโอเคผมนี่ตอนนี้ก็จะเป็นฟาร์มข้าวเลยนะฮะ โอเคผมถ้าถ้าเกิดผมรวยพอผมจะทำฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะแต่ว่าคือตอนนี้คือเรายังรวยไม่พอเข้าใจปะนะฮะ โอเคผมแล้วก็จะปลูกให้เต็มเลยเพื่อความคุ้มค่าครับผมนะฮะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็นับไปสี่บล็อกเหมือนเดิมนะฮะ หรือว่าเราจะเว้นก็ได้นะฮะ อ่าเราเอาเป็นว่าเราเว้นดีกว่านะ โอเคผมก็หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็ไม่ต้องวัดอะไรมากครับแล้วก็จะวางน้ำไปนะฮะแล้วก็เอาน้ำนี่มานะฮะ นี่ก็คือเทคนิคการหาเงินง่ายๆนะครับสำหรับ Rivth ยี่สิบแปดนะครับก็คือเวลาผมไปเล่นเซิร์ฟไหนนะผมบอกเลยเล่นเซิร์ฟ survivor เนี่ยจริงๆส่วนตัวผมเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบเซิร์ฟเซิร์ฟ survivor นะครับแต่ว่าช่วงนี้นี่คือผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยนะเซิร์ฟ survivor หรือว่าเซิร์ฟไหนๆเนี่ยนะฮะก็จะเล่นเซิร์ฟมินิเกมก็มีบ้างนะครับแต่ว่าเซิร์ฟแนว survivor เนี่ยผมแทบไม่ค่อยได้เล่นเลยนะครับยิ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ยมี quest เยอะๆนี่โอ้โหกูสิงสถิตอยู่เซิร์ฟเวอร์นั้นแน่นอนครับวันๆนี้ไม่ทำอะไรเล่นแต่เซิร์ฟ survivor สร้างบงสร้างบ้านอย่างเดียวอะมีมีสังคมใหม่ๆเยอะแยะเลยนะฮะ ซึ่งให้ของมาอีกแล้วซึ่งผมก็เอามาแต่ว่าไม่เป็นไรขอบคุณมากๆนะฮะ อ่าเอาอะไรทิ้งเอาดินทิ้งไปแล้วกันจริงๆดินมันก็มีค่านะนะครับผมแต่ว่าเออคือแจกแจกฟรีนี่คือแบบ ไร้ค่ากันเลยนะครับซึ่งผมไม่ได้ไหมครับเมื่อก่อนเนี่ยคือเขาแจกแต่แบบของกากาครับผมนะฮะแต่ว่าคือสมัยนี้ก็ยังดีนะยังดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยเป็นทางเดินไปแล้วกันเนาะนะครับโอเคเนาะเนี่ย แล้วก็ให้เขาปลูกข้าวไปครับผมจากนั้นครับผมเราจะไปเอามิวอ่า bone เอา bone กูหายไปไหนวะเนี่ยรู้สึกว่าจะเก็บมาใน Ender Chest อู้ขนนกอะไรมากมายเลยวะ แจกไว้ทำไมเยอะแยะวะเนี่ยรู้สึกว่าจะรวยเกินไปแล้วเนี่ยมันรวยเกินไปใช่ไหม ที่ฉันยอม เดี๋ยวเดี๋ยววางโพสได้ไหมวางไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันไปทับคนอื่นเขานะฮะ วางไม่ได้แล้วว่ากรรมช่างมันเถอะนะแต่ว่าถ้าเกิดเราลองขุดนี่ออกอะไม่ขุดดีกว่าเอาเป็นว่า part นี้เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเอาโพนี้เก็บไปครับผม ดีดีเดโพนี้ กูร้องมั่วกำโทษขอโทษได้ปะล่ะนะครับอย่ามาว่ากูดามงดาอย่าเพิ่งมาดามงดราม่าใส่กูเลยครับท่านผู้ชมครับนะรีเที่แปดไงวะ ไงเพื่อนนะครับไงเพื่อนนะครับไงเพื่อนนะครับซึ่งกูไม่รู้จักหรอกแต่กูไงเพื่อนไปก่อนนะเพราะว่ามันคือเขาเรียกว่าอะไรวะมันคือแบบว่าสังคมที่ดีนะฮะแล้วก็จะเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เราไม่มีคำว่าแฟนคลับผมบอกเลยนะครับนี่คือคำขวัญสำหรับผมนะแบบว่าเขาเรียกว่าคำอะไรวะคำที่อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับสำหรับผมเนี่ยไม่มีคำว่าไม่มีคำว่าแฟนคลับหรืออะไรนะมีแต่คำว่าครอบครัวเว้ยเออสุดยอดแล้วใครเขามาทิ้งอะไรไว้ตรงนี้วะไอ้บ้าเอ้ยจะทิ้งทำไมวะ นะครับแล้วก็ผมจะยังไม่ตอบแล้วไม่ได้ยิงหรืออะไรนะครับผมจะทำอันนี้ก่อนนะครับ อ่าทางนี้เราจะทำเป็นบ้านนะครับซึ่งมันจะยิงทำไมเล่ายิงทำไมเล่ายิงไม่ยิงไม่ พี พี ก่อน พี พี ไม่ปิดไม่ได้ว่ากำโทษเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นเอาเป็นว่าเราเอาตรงนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็จะขุดน้ำครับบ่อน้ำฮะบ่อน้ำตรงนี้นะฮะ สองใช่ไหม อ่า ตรงนี้ว่าหนึ่งสองสามสี่แล้วกัน ตรงนี้หรือเปล่าวะหนึ่งสองสามสี่อ๋อไม่ใช่ครับผมเราต้องเหยียบมาอีกนิดนึงครับขยับเข้ามาหรือว่าถูกแล้ววะหนึ่งสองสามสี่อ๋อถูกแล้วนะฮะแต่ว่า มึงจะยิงทำไมวะไอ้โคโค่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวก่อนเนี่ย ไม่ไม่อยากจะหยาบคายเลยจริงๆไม่ใช่คนหยาบคายเลยนะเว้ยนะฮะ หนึ่งสองสามสี่อ๋อพอแล้วนะฮะก็โอเคเท่านี้ก็พอใจนะครับเคี้ยวเป็ด เคี้ยวเป็ดเนี่ยเคี้ยวปวยคุยเปี่ยวเดี๋ยวฟันแม่งเลยแม่ง อาร์ จี พี เอส flag พี พี เดนี่ ได้แล้วนะครับ พี พี ตอนนี้ผมก็ปิด พี พี นะฮะก็น่าจะยิงน่าจะยิงกันไม่ได้แล้วเนาะนะครับโอเคผมตรงนี้ก็จะเป็น อ่า สี่บล็อกนะฮะแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับซึ่งกูจะเอาเคียวหวยมาทำทำไมไม่เอาไม่เอาเราจะเอาเคียวธรรมดาพอนะเพราะว่าเคียวหวยเนี่ยรู้สึกว่าจะมี damage หรือเปล่า อ่ามีดูแล้วก็ตีทีนี้พ่องกระเด็นเลยนะฮะ ตีหัวพ่องนะไม้ตีหัวพ่องอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดผมหยาบคายไปหรือว่าพูดเร็วไปอะไรก็ขออภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะเจ๊นะครับไม่ใช่ชื่อมานะนะหมายถึงมึงมาณที่นี้นะฮะ ซึ่งของตรงนี้มันเกะกะว่ะกำชิบหายแล้วเอาไงดีวะเดี๋ยวเราค่อยย้ายไปในบ้านนะครับแล้วก็ทำอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะนะฮะ อืมตรงนี้นะครับแล้วก็เว้นไว้หน่อยๆไม่เป็นไรหรอกเนาะนะครับโอเคผมตรงกลางนี่ผมจะเอาเป็นเอ่อเอานี้ออกไปก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นนี่วาง furnace ไปนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมจะขุดอันนี้ออกนะฮะขุดออกไปเดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมันก็เป็นช่วงเปิดภาคเรียนของผมนะแต่ว่าผมก็ยังจะอัพคลิปเรื่อยๆนะแต่ว่าอาจจะอัพได้น้อยหน่อยนะครับวันหยุดเนี่ยผมก็จะอัพได้มากขึ้นนะครับแล้วเซิร์ฟเวอร์จะค้างทำมะเขืออะไรวะโอเคครับเหมือนเหมือนยุงกัดกูตลอดเวลาเลยไอ้บ้าเอ้ยนะครับแล้วก็จะวางหินไปครับ นะหิน cobblestone นี่มันมีเสน่ห์นะมันมีเสน่ห์กว่าไอ้พวกหินแบบ stone ธรรมดานะมันเท่กว่าด้วยนะฮะ cobblestone นี่มันเป็นจุดเด่นเลยนะครับมันเฟี้ยวดีด้วยแหละนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะเอาไปทำอะไรดีวะแล้วก็ขุดเป็นเป็นหินก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่าผมจะไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะปลูกอะไรนะฮะ เฮ้ยจริงๆเราเราเอาต้น jungle มาปลูกก็ได้นะเพราะรู้สึกว่าต้น jungle นี่ก็น่าจะขายได้นะครับโอเคผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปปลูกต้น jungle jungle ด้วยแล้วกันไอ้เหี้ยกูพูดผิดขอโทษได้ปะล่ะนะครับน่าจะได้แหละนะฮะ จริงๆการสร้างบ้านที่ดีเนี่ยมึงไม่ต้องสร้างบ้านสวยมากหรอกครับมึงสร้างให้ติดให้ให้มันคุ้มๆไปเลยนะแต่ว่าอ่าสร้างอย่างนี้ก็ได้ไม่ผิดเนี่ยไม่ผิดนะครับ ซึ่งอย่าออกนอกเขตนะแต่ว่าเดี๋ยวผมค่อยทำอาเขตอะไรให้เรียบร้อยนะเพราะว่าคนเนี่ยรู้สึกว่าแม่งจะเข้ามาปั่นกันเยอะมากมายนะฮะ ซึ่งไม่รู้มึงจะเข้ามาทำมะมะมะเขืออะไรนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำเป็นนี่ไปเลยนะฮะเป็นอ่าเป็นหินไปให้หมดเลยนะครับจะได้เท่ๆนะฮะ อืม นะครับ ไอ วี ที เอช คุงเหรอใช่ป่าวะไม่รู้แหละอ่านไปอย่างนั้นแหละนะครับถ้าเกิดผิดก็ขอไปด้วยอืมจะมาทิ้งหญ้าทำไมนี้เออจริงๆเนี่ยมึงบ้านกูไม่ใช่ที่ทิ้งขยะนะเว้ยไอ้บ้าเอ้ยนะฮะ ไม่เลยใจจริงเลยเจอคนพวกนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเป็นอะไรดีวะ เป็นเป็นหินแล้วกันนะฮะ เป็นหินแล้วก็อ่าตรงนี้จะเป็น stone แล้วกันไม่รู้จะทำอะไรดีจริงๆนะฮะเอาเป็น stone แล้วกันนะง่ายดีนะครับ วางน้ำทำไมวะไอ้พวกปั่นๆนี่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องโดนโดนสักทีเลยพวกนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ อ่าอ่า อ่าปาทู แล้วมันบ้านใครวะเนี่ย คือมันจะปล่อยน้ำลงมาทำ อยาก อยากจะด่ามันเป็นภาษาอิตาลีจริงๆเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอทำรั้วกั้นบ้านผมไปก่อนแล้วกันนะฮะ ทำรั้วกั้นบ้านนะฮะ นี่สองไปนะสองบล็อกขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งบ้านกูตอนแรกกูก็จะไม่ทำบล็อกป้องกันอะไรหรอก แต่ว่าไอ้พวกนี้แม่งปั่นเว้ยท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะวางบล็อกตรงนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งคนก็ไม่สามารถอาจจะทำอะไรเราได้นะฮะ โอเคผมขอตัด part ก่อนแล้วกันนะฮะ เอาเลยครับก็แอดมินเนี่ยเขาทำอย่างนี้แล้วไม่มีใครป่วนได้แน่นอน แต่ว่าหลังคานี่ไม่แน่นะครับผม โอเคผมบ้านเราก็จะเป็นอ่ะเป็นบ้านที่หรูหรานะฮะ เป็นบ้านที่กูเด่นสุดๆเลย แล้วก็นี่สลูบี้คุงสุดหล่อของเรานะฮะผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีใครเข้ามาได้ไอ้ไอ้นี่บินได้รู้สึกว่าจะเป็นแอดมินนะครับ แต่ว่าแอดมินเนี่ยถือว่าช่วยด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเคผมเนี่ยได้ละเฮ้ยตรงนี้เป็นไม้เป็นไม้ดีปะเป็นไม้ขาวๆดีกว่าเท่นะเท่เลยนะฮะ แต่ว่าตรงนี้ก็มีดินที่มันแตกระแหงกันเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วสรุปพี่คงใจเย็นๆเว้ยนะฮะ ตรงนี้ก็วางไปนะครับ วางไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะต่อบล็อกขึ้นมาบ้านเราก็ได้นะฮะ แต่ว่าคือตอนนี้เรางบก็ยังน้อยอยู่นะครับ โอเคผมเดี๋ยวผมจะรอตอนที่ไอ้พวกข้าวนี้มันโตเต็มที่ก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเจอกันครับผม ไอชิบหายแล้วกูไปด่าไอโกโก้นี่เป็นแอดมินโมเนี่ย ไอโกโก้นี่เป็นแอดมินแน่นอนเลย โอ้โหชิบหายแล้วกูไปด่าแอดมินเหรอเนี่ย ขอโทษครับผมแอดแม่งเอ้ยกูชิบหายแล้ว <laughs> เอาเลยตอนนี้เนี่ยไอ้พวกนี้ก็มันก็โตอยู่ในระดับหนึ่งนะ ซึ่งผมไม่ได้ไม่ได้โกงหรือว่าใส่ bone meal จริงๆ ผมไม่ได้ใส่ bone meal เลยนะเว้ย ไม่มี bone meal ในตัวเห็นไหมไม่มีเลยหนึ่งสองสามไม่มีเห็นไหมไม่เห็นมี bone meal สักนิดเลยนะครับ วิธีการหาเงินหาอย่างไรนะครับก็สามารถเก็บพวกนี้ไปขายได้นะฮะ แล้วก็ตีมันออกมาครับเราจะได้ wheat มาใช่ไหมครับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆครับผม อันไหนที่มันอุ้ยยุงกัดหลังกูอือหืออันไหนที่มันโตเต็มที่ก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะแล้วก็เก็บไปนะครับ เห็นไหมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สามารถนำไปคงไปขายได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปขายให้ดูกันนะว่า ผมเก็บมันไม่กี่อันหรอกมันก็ได้ไม่กี่บาทนะครับเห็นไหมนะครับ ก็ขายได้ไม่กี่บาทเหมือนกันนะฮะ โอเคเราทับ spawn กลับครับผม กลับมาเลยนะฮะ กลับดิ รออะไรวะ เอาเนี่ยฮะแล้วก็มาขายของกันที่ shop นะครับซึ่งเราก็จะมาตรงนี้เลย เราเดินมาโซนนี้เลยนะครับ แล้วก็สามารถนำมาขายได้นะครับ จริงๆหกสิบสี่อันนี้คือมันได้สี่หมื่นเลยนะ สิบอันนี้คือเจ็ดพันนี่มึงอันละเจ็ดสิบหรือไอ้เจ็ดร้อยเลยเหรอวะ โอ้โห นี่ถือว่าคุ้มเลยนะผม โอเคผมก็นี่คือเทคนิคการหาตังค์นะครับ โอเคผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไว้เจอในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีโจครับผม เอ้ยเดี๋ยวก่อนจบเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูอ่าเซิร์ฟเวอร์อ่า Minecraft จี ที เอ นะครับ ซึ่งมันยังไม่มีอะไรมากมายนะนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมลองเข้าไปดูเองดีกว่านะครับ มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ Minecraft เนี่ย จี ที เอ นะครับ ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ของ LoveAnime นี่แหละนะครับ แต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยนะครับมันไม่มีคนเล่นเว้ยนะครับ แล้วก็ผมจะเชิญชวนท่านผู้ชมไปเล่นกันนะครับ โอเคผมก็สำหรับวันนี้เนี่ยไม่มีอะไรไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวีดัสสวัสดีโจโจครับผมเจอปืนครับเจอกันนะผมนี่เฮ้ยลืมแบบพระเอกแล้วกูขอโทษครับ